3คูณ7ใช่ไหมครับน้องเจหยิบอะไรขึ้นมา
ใช่ครับ 3
หยิบแล้วก็ทำไม ใส่ แล้วป้ายสีแดงวางที่เลขอะไรครับ
7
7ตึ้มโอ้โหเก่งจังเลยแล้วก็เอา อะไรครับ
สีแดง
วางกี่ลูกกี่เม็ดครับแถวที่หนึ่ง
แต่
ฮะ
3
ใช่3วะ
ไม่ใช่4นะ
ไม่ใช่4นะ <laughs> วางเลยลูก
5
3ใช่ไหม1
2คูณ1 2 3
อ่าฮะ
เหลือ3เมตรเลยอ่ะ
วางแถวที่2ครับ
ใช่ไหม
ใช่อันนี้คูณลูก3แถวที่2เสร็จแล้วก็แถวที่
3
ใช่แถวที่3อุ้ย <laughs> ต่อไปแถว
โอ้ยโยโย
โอ้ยเยอะอยู่ด้วยเหรอแถวที่4แถวที่4ครับลูก
1 2 3 4
แถวที่4
1 2 3แถวที่5แล้ว
วางจากข้างบนครับ วางจากข้างบนลูก เหลืออีกกี่แถว
ถึงแล้วครับ
ว้าวครบแล้วใช่ไหมครับทีนี้ทำไงต่อครับ
ใช่ครับ นับ 1 2 3 4 5 6
นับ โอ้โหนับเร็วมาก
7 นี่8 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20 21
3คูณ7ได้เท่าไหร่ครับ
21
เขียนครับ21
2กับ 1
1เก่งมาก